สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะรวมน้ำใจชาวเขื่องในสู้โควิด -19 บริจาคเงิน 200,000 บาทให้บุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรจากส่วนต่างๆที่ได้ทำงานอย่างหนักค่ะ ที่โรงพยาบาลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนายวุฒิพงษ์นามบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 2 และคณะได้นำเงินสดจำนวน 200,000 บาทมามอบให้กับอำเภอเขื่องในและโรงพยาบาลโดยมีนายสันติพงษ์สมศรีนายอำเภอเขื่องในพร้อมด้วยดร.นายแพทย์สาโรจน์สมชอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ร่วมรับมอบนายสันติพงษ์สมศรีนายอำเภอเขื่องในกล่าวว่าสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเขื่องในขณะนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ยังมีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณกว่า 2,000 คนนอกจากนี้อำเภอเขื่องในยังเป็นที่ตั้งของศูนย์กักตัวโควิด -19 ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วย ด้านดร.นายแพทย์สาโรจน์สมชอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในกล่าวว่าแม้ขณะนี้อำเภอเขื่องในจะไม่มีผู้ป่วยโควิด -19 แต่มีผู้ป่วยที่ต้องสอบสวนโรคจำนวน 12 รายซึ่งได้ทำการรักษาที่โรงพยาบาลเขื่องในและได้กลับบ้านเป็นปกติแล้วทุกรายขณะที่นายวุฒิพงษ์นามบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 2 กล่าวว่าการบริจาคเงินในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ดูแลรักษาประชาชนให้ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งบุคลากรจากส่วนต่างๆของอำเภอเขื่องในทุกภาคส่วนที่ทำงาน